สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาทุกคนมาดูเนาะ เอ้ย นอนในกรงนั้นเป็นอย่างไรบ้าง กลัวคนไม่รู้หรือไงว่าแข้วเราแหลมโชว์จังเลยเนาะ นี่เราเตรียมพร้อมขนาดนี้เลยเหรอ การ์ดก็ตั้งไหวอะ ฉันละแปลกใจมากเลยที่เจอเจ้าส้มสองตัวนี้หัวชนกันค่ะ สงสัยซึมซับความทรงจำกันละ ผัดตอนที่ผิดกันก็จะเป็นจะตาย ทำไมไม่คิดถึงตอนนี้บ้างเลยเนาะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่เจ้าเสี่ยวไปนะกลัวเจ้าเสี่ยวฟู่มาก เนื่องจากว่าตอนนั้นอะยังไม่ทำหมันเจ้าเสี่ยวฟู่ และทะเลาะกันทุกวัน เข้ากรงนี่ก็ผิดกันทุกวัน ขู่ใส่กันแต่จะกัดกันอย่างเดียวอะ เสี่ยวไปน่ะไม่กล้าเข้าใกล้เจ้าเสี่ยวฟู่เลย กลัวมากเธอ ฉันต้องแบบรีบไปทำหมันเจ้าเสี่ยวฟู่อะ ปัจจุบันนี้ไปไม่ได้กลัวแล้วเนาะ ก็อยู่ใกล้กันได้ การทำหมันนี้มีผลต่ออารมณ์แมวมากเลยเนาะ แมวที่บ้านผ่านการทำหมันมาหมดทุกตัวแล้วนะ เช้าวันต่อมาก็คือต้องฝากของกับลาวค่ะ แม่ก็มาตัดลำมัน ที่ลาวบ้านฉันน่ะนิยมปลูกมันแล้วก็ได้ราคาดีด้วยนะ แต่ว่าไม่ใช่พันธุ์ที่แม่ตัดนะ เราก็เป็นลูกที่ดีค่ะ ก็ยืนถ่ายคลิปแม่ตัดเนาะ คือแม่ตัดไปฉันก็งง แมวแล่นออกมาจากป่า เอาฉันก็งงเลย บัดทีนี้หันมันไปแต่ยามใด ยิ่งกว่าการมีแฟนก็คือการเลี้ยงแมวค่ะ วันๆมีแต่เรื่องเซอร์ไพรส์ และสองคู่หูคู่หานี่ก็ไปด้วยกันตลอดเนาะ เดินเดินออกมาจากตรงนู้นเนาะ วิ่งมาวิ่งมาเมื่อกี้นี้ เมื่อแม่ใช้เก็บลำมัน หน้าที่ลูกก็สำคัญ แต่หน้าที่แมวก็สำคัญกว่าค่ะ แป๊บหนึ่งนะแม่ ขอเก็บโมเมนต์ก่อน อ้าว บางตัวก็นอนกลิ้ง บางตัวก็นอนดู บางตัวก็แทะท่อนไม้ และนั่นก็คือแม่ฉันเอง ผู้นำเทรนด์แฟชั่นนะนี่ เกิบคนละสี แล้วก็ไปหยุดพักกันที่หน้าบันได เจ้าเสี่ยวไปเขาชอบนะนี่ทุกคน เพราะว่าเวลาเขาชอบเขาจะโก่งโก่งก้น แมวทุกตัวในบ้านก็น่าหมั่นเคี้ยวเนาะ แล้วก็ได้จังหวะเหลือเกินมานอนให้เราหยุม แมวแฮปปี้ คนแฮปปี้ โอเค ศีลเสมอกันแล้ว ก่อนออกจากบ้านก็มาเจออ้ายนอนอยู่ตรงนี้คนเดียว พอเรากลับเข้ามาใช่ไหม เขาก็เข้าไปนอนกับเพื่อนเหมือนเดิม เอาเลย ส้มสองตัวนี้ก็ช่างกลมเกลียวกันเหลือเกิน ก็อยากจะนอนเบียดกันแล้วเนาะ เห็นแล้วมันก็ร้อนแทนเด้อ สักพักหนึ่งเอ้อลงมาค่ะคุณผู้ชม ฉันก็ว่าทำไมฉันหาไม่เจอ ที่จริงแล้วนางนอนอยู่บนบ้านนะ เราก็ไม่นอนกระจายตัวกันเนาะ คือฉันนะก็ลงมานอนข้างล่างใช่ไหม ก็ได้เปิดพัดลมด้วย แมวก็จะได้ไอเย็นจากพัดลมไปด้วย หรือว่าไอร้อน และไปที่มีท่านั่งแสนพิเศษ ทำไมเรานั่งเอียงเหลวเปลวขนาดนี้เนี่ย และเมื่อแมวเห็นหมาเขาก็จะมีความแบบเก๊กๆกังๆ จะเดินก็ไม่เดินเนาะ จะไปก็ไม่ไป เข้าใจได้กลัว เราก็บอกไม่ต้องกลัว เพราะยายแกนั่งอยู่ตรงนู้น หมาก็สู้ยายแกไม่ได้ อยากให้เจ๊งเหม็งให้ หมากม่วงก็ไม่ได้ดู จะนอนทับลูกเดียวเลยเว้ย เฮ้ย และอ้ายก็ตามมาติดๆ คือยังมีหมาอยู่นะทุกคน แมวไม่กล้าเดินไป ก็เลยบอกให้อ้ายน่ะกระโดดขึ้นมาบนเตียง ฟูนะเขามีจุดประสงค์ที่ชัดเจนค่ะ ขึ้นมาและทิ้งตัว มีสิ่งหนึ่ง สิ่งเดียวเท่านั้นแหละที่อยากได้นะ ก็คือเจ๊งเหม็ง แม่กลัวแมวตกค่ะ ห่วงมากเนาะ โอ้ย ทรัพย์สมบัติคงเป็นของมันแล้วแหละ ดูทรงอะ ทำจนติดเป็นนิสัย ถ้าไม่ทำให้ก็ไม่ได้อีกนะ อันนี้คือแม่ก็เป็นคนฝึกนะ แม่นะสอนแมวเก่งมาก แต่ว่าสอนลูกตัวเองนะไม่ได้นะ เพราะว่าลูกไม่ฟัง สอนแมวแล้วแมวเข้าใจได้ แมวฟัง ลูกนางก็คือฉันนี่แหละค่ะ คุณผู้ชม วันนี้เราไปก่อนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย